สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัส
เรื่อง
พ่อเลี้ยง
ดีครับ
โอ้ย มาตามหาสองสามมือแล้วก็บ่เห็น
เออ
เอฟ ซี บอกว่าไปตามในเลขเขาคักแน่แต่ว่าซั่น
โอ้ยก็ไปธุระอยู่
จังว่า มามื้อนี้พอดีพ่อยังว่า
เออ
ป้าบ้านเลขที่แม่ยายแม่เนาะตั้งแต่กับตั้งแต่ฝันต่องวดเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันมีอยู่ดิได้ละเหรอไป
ไก่ไปนอนในน้ำเนาะ
อือแม่น
หนึ่งเก้า
ที่ว่าเรื่องฝันต่องวดน่ะเนาะ
แม่น
เมื่อนี้ฝันไปล่ะพ่อ
ฝันแล้วเมื่อจักสิเป็นเลขหรือบ่เป็น
เอาเดี๋ยวเราโชว์เลขอันนี้เก่าให้เบิ่งก่อนเนาะพ่อเอา
เนี่ยโซ่อีกแล้ว
โชว์โลดอันนี้เลขเก่าเนาะปฏิว่าเฮาโมเม่แม่น
โอ้นี่บ่เออก็นี่
หนึ่งเก้านี่พ่อ
หมู่สิบเก้านี่อันข้างใต้น่ะเป็นเลขเล่าเลขทูปไทยพอเห็นบ่ยังเข้าคือกันเลยหนึ่งเจ็ดเก้าน่ะ
เลขเก่า เออแม่น
อืมเห็นบ่เข้ากันเลย อันนี้คืองวดที่แล้วเมื่อกี้นะอ่างวดงวดเมื่อกี้นี้เนาะค่ะนี่แต่ว่าโชว์ให้เบิ่งปฏิว่าเอาคือว่าเลขพอเรื่องเขาอยู่ไสคือว่ามาให้เบิ่งว่าซั่นนี่ล่ะที่พอเรื่องฝันเนาะค่ะว่าได้ไปบ้านคุณยายเนาะค่ะสองคืนติด บ้านเลขที่คุณยายหกสิบสามหมู่สิบเก้านะคะก็แตกอยู่ค่ะ นี่ แล้วก็มาเลขธูปไทยที่พอเรื่องจุดมือนั้นเนาะค่ะ ส่วนสี่ศูนย์มือนั้น
มื้อวันพระ
ค่ะ ซี่ก็โทรมา
อืม
ค่ะ มือวันพระมันมาพอเรื่องที่เขาจุดเนาะ
แม่นจุดในอั่นอิหยังล่ะเก้า
ตอนนั้นที่เขาเขา
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
จ่าแมนที่เขาขันขันเขาไล่ขึ้นเทิงมันจะเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะขันเขาไล่ลงมามันจะเป็น
แม่น แม่น
อ่านี่อะไร
เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดอย่างเก้าเจ็ดหนึ่งเนาะอืม
อืม
เอาอันนี้อันนี้เอาลงมาเนี่ยเขามาเบาส่วนฝันต่องวดเนาะว่าเรื่องฝันไปเรื่องเอาลงได้กันได้
ก็เรียกให้มาอั่นเรียกให้มากันห้าศูนย์เก้าแต่มันออกห้าหนึ่งเก้า
มาพอ เกือบแตกสามตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาไว้เฮางวดนี้เอาบัดนี้มาบัด ดี เอ็น เอ เก้าเฮาเฮามาเว้าต่องวดบัดนี้ฝันบ่พ่อ
ฝันขึ้นไปเข้าไปอยู่ในอุดรน่ะ
อืมที่มาตามหาบ่เห็นสองมื้อเนี่ยล่ะติ
แม่นเข้าไปอยู่นั่นวันเกิดของอั่นยาย
อ๋อต้องไปธุระนำเนาะเนาะไปเล่นน้ำหลานเนาะพ่อเนาะ
แม่นไปเล่นนำหลาน
จ้า
เทิงลูกมาจากเมืองนอกเมืองนา
อืม ฝันว่างได้ล่ะพ่อ
โอ้ยฝันไปเห็นเฒ่าแม่คือเก่า
อืมเดี๋ยวบ้านเลขที่เด้อยังบ่ออกบ้าน
แม่นฝันไปหาเฒ่าแม่ก็ไปเห็นก็ไปเห็นเฒ่าหนึ่งอีกเรือนข้างกันเรือนติดกัน
ค่ะ
เลาก็ตายไปแล้วคือกันแต่เลาขึ้นไปนั่งเทิงเรือนยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ประตูนั่นก็ได้
คือไปนั่นต้องเงียนไผค่ะพ่อ
เรือนเพิ่นแหล้วบ้านเลขที่อั่นหนึ่งหนึ่งสองว่าซั้น
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเนาะ
อืม
ฝันเนาะ
แต่
เลานั่งอยู่เทิงเรือนของเลาเทิงบ้านของเลา
ฝันว่าได้ไปบ้านคุณยายคือเก่า
แม่นเรือนมันติดกันรั้วติดกันรั้วเรือน
เดี๋ยวเขียนบ้านเลขที่คุณยายก่อนหกสิบสาม
เออหกสามทับสิบเก้าคือกัน
หมู่สิบเก้าคือเก่า
แม่น ของประตูนั่นหนึ่งหนึ่งสอง ทับสิบเก้าคือกัน
หนึ่งหนึ่งสองทับสิบเก้า
บ้านนี้บ้านนี้อีหยังเกาะที่ว่าไปบ้านคุณยายเหรอ ไปไปไปเห็นตู้นั่นไปเห็นพ่อตานึง
เออเฮียนข้างกัน
อ๋อ นั่งอยู่ข้างเทิงบ้าน
นั่งอยู่เทิงเฮียนเพิ่นน่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งหนึ่ง สอง
อืมหนึ่งหนึ่งสอง แต่ว่าเราตายไปที่จริง
ตายแล้วตายแล้ว
แต่แต่เอา เอาอีกเหรอ
โอ้ยรับแล้วก็แล้วตัวนั้น
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์กันพ่อ แต่ว่าใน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 ความฝันเพิ่นยังบ่ตายแต่ความเป็นจริงนี่เพิ่นเสียไปแล้วนะพ่อเนาะ
เพิ่นเสียไปแล้วแต่ก็เพิ่นตายนะฮู้จักว่าตายไปแล้วอยู่เพิ่นขึ้นไป
อืม
กับเฒ่าแม่น่ะ เฒ่าแม่อยู่เทิงลุ่มเพิ่นอยู่เทิงเทิง เพิ่นอยู่เทิงบ้าน
อยู่เทิงบ้านอ้าว บ่แม่นเลขบ้านเลขที่สิของคุณตาสิเป็นบนของแม่ยายสิเป็นล่างบ่เนาะบ้าน
ก็บ่รู้คือกัน
แต่ว่าหมู่มันออกไปแล้วเนาะ
เพราะว่า เออ
หมู่สิบเก้าคือกันบ่ค่ะพ่อเรื่อง
หมู่สิบเก้าคือกัน
โอ้เขียนไว้อีกก่อน
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกัน
ขึ้นไปเทิงบ้านที่บ่มันขึ้นไปเทิงเทิงพุ่นบ่บัดนี้
เดี๋ยว เนาะ นี่เด้พ่อใหญ่นี่อยู่ข้างเทิงแม่ยาย
จังว่า
อืม
อยู่ข้างล่างแหม
อืม
ยายอยู่ข้างล่าง
แต่ว่าแม่อ่าขอถามหน่อยเด้อค่ะพ่อเรื่องโทษคุณยายพ่อเรื่องนี่ยังอยู่อยู่แม่นบ่ค่ะ
ตายไปแล้วคือกัน
โอ้ตาย อ๋อฝันสองนี่คือคือมีแต่คนเสียไปแล้วเนาะ
คนตายไปแล้วเสียไปแล้วตายไปแล้วทั้งสอง
บ่แน่เด้อเป็นศูนย์เด้เนาะค่ะแต่เก่าเนาะ
จ้ะ เสียชีวิตเด้
แต่ว่าได้ไปถามมาอั่น เลาเกิดพ.ศ. เท่าใดพ่อตูน
อืม
พี่ของเฒ่าแม่รู้จักอยู่
แม่ยายเกิดพ.ศ. ตัวใดค่ะพ่อเรื่อง
สองสี่ แปดสอง
พ.ศ. คุณยายเนาะ
สองสี่แปดสองพศคุณยายเกิด
อืม
เนาะ
สองสี่แปดสอง
ค่ะ
เพิ่นเสียได้จักปีแล้วนี่พ่อ
โอ้ยโดนแล้ว
บ่
โอ้ยเฒ่าแม่นี่
แม่
ห้าปีแล้วมั้งห้าหกปีแล้ว
บ่โอ้
เดี๋ยวที่ว่าจะเฮ็ดบุญ
แม่นแม่นที่เฮ็ดบุญเนี่ยเดือนนะ
เดือน มีนาแล้วบ่
มา
เดือนกุมภามีนา
เออมีนามีนา
อืมสิเฮ็ดบุญหาคุณยาย
แม่น
ค่ะ ฝันจั่งซี้บ่พ่อฝันสั้นๆจั่งซี้บ่
ฝันจั่งซี้ล่ะฝันไปจั่งซั้นแล้วก็เจ้าของก็ หมู่ชวนไปฆ่าหมาแหม
อืม
ฆ่าหมาแล้วก็ย่างแต่ซุมนั่นกินหมด แต่พอเรื่องบ่กินบ่เคยกิน
หมาน่ะติ
แม่นแต่ย่างให้เขากินอยู่จักมันสิเป็นหยัง
โอ้
แปลกคือกันฝัน เห็นบ่ฝันงวดว่าหั้นอุ้มพระชินนารายณ์ลงมา
เขาได้กินเบิดทุกคน แม่น
ก็รู้จักว่าเก้าเก้าหยังสิติ
เพราะว่าพระเพิ่นเนาะที่แต่เรื่องเว้าอยู่เนาะเฮาตีพากันตีเป็นเก้าศูนย์เนาะพ่อเนาะ
แม่น ศูนย์เก้า
อืม
มันออกหนึ่งเก้า
พระก็เก้าอยู่แล้วเนาะ พระนารายณ์ทองคำ
เลขที่เขาเรียงมามันก็เป็นห้าศูนย์เก้าเนาะ
ค่ะ เกือบแม่นแตกสามตัวเนาะโอ
เกียบเป็นแตก้สาม
ย
พันเป็น ห้าหนึ่งเก้าถ้าเลข
เนาะ ค่ะแม่น
บ้านเลขที่เท่าแม่มันก็ถืออยู่
ค่ะค่ะแม่นั่นแตกมันถือเครื่องอันนั้นตัวนี้เนาะ
เออ
สามตัวแตกอีกโอ้ย วันนี้ก็นี่ข่าวว่าจุดธูปบ่พ่อ
จุดธูปเล่าให้อยู่
จุดธูปเล่าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น เป็นตัวไอ้บ่บ่ได้เบิ่ง
อิหยังสองสองห้าบ่ค่ะ
อืม
ต้องใกล้ๆสิลบแล้วเด้อบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
สิซื้ออยู่มื้อแลงนี่
บ่เดี๋ยวเขาจังทายแปะกันเลยดอกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขียนเลขธูปพ่อเรื่องไว้ก่อนอันอันนี้คือพ่อเรื่องขอเล่าให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
สิซื้ออยู่ ขอเล่าดิมื้อนี่
ค่ะ
เล่า เขียนใบรถ
เล่าก็อย่าลืมเด้อเพราะเรื่องให้สิบห้างวดนั้นก็ออกสิบหกบ่ขึ้นแต้มหนึ่งก็ลดแต้มหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
งั้นล่าสุดว่าหันให้ศูนย์สี่ออกหนึ่งสี่
ค่ะ เด็ก
จุดธูปตัวนั้นก็ได้หนึ่งเจ็ดเก้าก็เลขเล่าก็ออกหนึ่งเก้าคือเก่า
แม่น เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนตัวใดก่อน
สองสองห้า
สองสองห้า
คณะอะไรขึ้นใต้ก็ห้าสองสองก็เนาะ
ห้าสองสอง
เออ
มาสองสองห้านี่ละเอา
ซื้อรถสองสองหา
งามอยู่ดีล่ะ
มันเด็ก เนาะ
เออเขามาซื้อ สองหาหนึ่งหา
ลดลงติ
แมนแมน
แม่น
สองหกนำบ่
เออสองสองห้า
แล้วแต่ไผมักเนาะ
อืม
เออ
พิจารณาเอาเนาะ
แต่ไม่กี่มันสีรถตัวนี้บ่มันเปลี่ยนสิเป็นหนึ่งห้า
อืม ค่ะ
ส่วนมากสิลดทางหน้ารึสิลดทางหลังส่วนมาก
เออขึ้นก็เป็นสามห้าแม่นแม่นแม่น
ว่า
หลัง
ว่ามามีรถข้างหลังเนี่ยเนาะแต่เรื่องเนาะเนาะพ่อเนาะ
ว่าศูนย์สี่มันออกหนึ่งสี่นี่
เอาตอนนั้นให้หนึ่งห้าก็ออกหนึ่งหก
เออวันนี้อันให้หกหกแปดออกหกเจ็ด
ให้หก หกเจ็ดนั่นมันสิลดแต่ตัวข้างหลังนี่ที่ส่วนมากหลักเขาเอิ้นหยังหลัก
หลัก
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 หน่วย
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 หลักหน่วย
หน่วย
อืม
หลักสิบนี่ยืนอยู่แล้ว แสดงว่าหลักสองนี่ต้องยืนอยู่แล้วนี่
อืม
มันก็ลดนี่
ลดตัว
สอง
เป็นสองหก
หลักหน่วยเนาะ
หาหนึ่งหานะ
เออ
อืม
สองหาหนึ่งหา
ลดหลักหน่วยเอา
สองห้าหนึ่งห้า
อืม
ก็ก็งามงามอยู่
สองหก เนาะ
อืม
แม่น
สองห้าหนึ่งห้างามอยู่ดิ
ก็บ่แน่เนาะอาจจะตรงๆก็ได้
แม่นก็สิซื้ออยู่จักร้อยอยู่อัน
ขอปู
สองสองห้านี่
เอาเอาดูปูมือนี่ให้เลขเล่าแตกสามตัวดูค่ะ เอาก็โชว์เลขพ่อเรื่องบัดนี้ จึ๊บ นี่คือฝันต่องวดพ่อเรืองนะคะ พ่อเรื่องกับฝันว่าได้ไปบ้านคุณย่าอีกแล้วค่ะ
ไปคือเก่า
ค่ะ ไปเหมือนเดิม ตาปูเขายังมาม่านมาพ่อปูเขายังมามาเขา
บ่บ่บ่หันมา
โอ้
คันปู่มาเราเลี้ยงให้รถเห็นบ่งวดบ่หัน
อ๋อ
เราเรียกให้หกหกโตรถดิ เพราะว่าเราเรากลับมาจากกองจลากโอ้ยถือว่าแพ้พลาดแค่แต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น อาแค่เดียว
โอ้ย
ห้าศูนย์เก้าออก
หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเก้า
เก้า
เก้า
ค่ะ
ขาดแต้มหนึ่งติแต่
เอานี่แหละค่ะ
แต้มหนึ่ง
เสียดายเนาะ
ค่ะ นี่แหละค่ะตัวเลขของพ่อเรื่องนะคะพ่อเรื่องกับฝันตองงวดเมื่อที่พ่อเรื่องไปนอนอยู่ในอุดรเนาะค่ะก็ไปเยี่ยมคุณยายเนาะค่ะกับลูกชายมาเนาะค่ะพ่อเรื่องฝันว่าพ่อเรื่องได้ไปอ่า บ้านคุณยาย
แม่น
คือเก่าค่ะ บัดพ่อไปบ้านคุณยายแล้ว ก็เลี้ยวไปเห็นคุณตาท่านหนึ่งบ้านข้างๆคุณยายแม่นบ่
เออญาติญาติติดกันน่ะญาติเดียวกันน่ะ
ค่ะ
อืมหัวแดนเดียวกัน
ค่ะผัดอยู่ข้างเทิงติพ่อ
เออเพิ่นเขาไปนั่งอยู่เทิงบ้านเพิ่น
อืม
ค่ะ ผัดบ้านเลขที่คุณยายหกสิบสามหมู่สิบเก้าเนาะค่ะผัดบ้านเลขที่ของคุณตานี่ก็คือหนึ่งหนึ่งสองหมู่เดียวกันเนาะค่ะหมู่ที่สิบเก้า
แม่น
แต่ว่าพอเรื่องบ่รู้จักพศเกิดของคุณตาเนาะค่ะก็มีแต่พศเกิด
แม่นสิได้ไปปรึกษาเบิ่งอยู่
คุณยาย
อืม
ค่ะ สองสี่
ไปบ้านที่ไปถามมาให้อยู่ไอ้แน่นโทรมาหาอยู่แน่นพารวย
อื มค่ะ ในส่วนมื้อนี้พอเรื่องขออ่าจุดธูปขอเล่าเนาะค่ะได้สองสองห้าเนาะค่ะก็ให้ เอฟ ซี เอาไปลองเบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมขึ้นแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งทุกเทื่อทุกเทื่อก็บ่ลดเนาะพ่อเนาะมีแต่ขึ้นเนาะ
อืม รถดิ
โอ้ยลดเนาะตอนนั้นให้หกแปดออกหกเจ็ดเนาะ
อืม
ก็เฮาขึ้นเพิ่มแต้มลดแต้ม
ศูนย์สี่ออกหนึ่งสี่เนี่ย
อันนั้นเพิ่มเนาะ ให้เก้า
บ่แม่นบ่เพิ่มนี่มันลดบ่
บ่
มันลด
ศูนย์สี่เออแม่น
ให้ให้เก้าศูนย์มื้อนั้นก็เก้าหนึ่งเนาะ
แม่น
เพิ่ม ค่ะ นี่แหละ
ให้ศูนย์เก้า เลขใหญ่ว่าหันให้ห้าศูนย์เก้า
ออกห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
ออกห้าหนึ่งเก้า
โอ้ยเอาไม่เอาไม่งวดนี้เฮา
เสียดายแตกสามตัวด้วยเนาะ
แต่เก่าคันปูกลับมาจากกองฉลากแล้วแต่เก่าแม่นนี่แสดงว่าแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าอันนั้นอยู่เดะพ่อ อันนั้นเนาะเฮาก็เว้าแต่เฮาเนาะ มันว่านั่นมันก็บ่หนีคือแม่นางนั่นล่ะ
<laughs> วันนั้นวันนี้เนี่ย
<laughs> ค่ะ เอานี่ค่ะอ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ในส่วนตอนงวดของพ่อเรื่องกับฝันแบบนี้ค่ะ
ก็อย่าฟ้าวนั่น บ่ทันได้ให้ไปซื้อดอกเลขน่ะ
เอาไปแนมเบิ่งกันนะพ่อเนาะ
ไปแนมเบิ่ง
แนมเมือง
ค่ะ
ไกลมือก่อนเดี๋ยว
แต่เก่าฝันต่องวดพ่อเรื่องนี่แม่นเด้ค่ะ
เออปู่เพิ่นมาแม่นคือฝันว่าไปเอาไก่ขึ้นจากน้ำมันน่ะ
ค่ะ
ต้องงวดน่ะงวดน่ะ
เนาะ
ไปเอา
ไก่น้อยซ้ำ
ไปยามไปลักปลา
ไก่น้อยตกน้ำติ
แม่น
เขาก็เป็นกุ้ง
อืม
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 กุ้งก็เก้าทั้งได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาที่พ่อเรื่องมาน่ะเนาะค่ะ
แม่นเทิงไก่
ไปลักเอาของเขาพุ่นนี่
อืม
<laughs> เขาก็ให้ลักเอา คันแม่นไปเอาเจ้าของเจ้าของแฮ่งสิถูกตรงๆอันนี้มันไปลักเอาของเขาพร้อมมันเลยสุย
แม่น
เนาะ
ก็คือไปลากยาเม็ดเขางวดเจ็ดแปดเก้าน่ะ
เอา ค่ะแม่น
ไปลากเอาดิ
อ๋อ
อันนั้นแตกสามตัวเลยเนาะ
เออแตกครับตัวนี้
โอ้ยลมเด้คันมานี่ยามใดลมแฮงแฮงแสดงว่าปู่มาเด้นี่ ค่ะเอาก็สิรบกวนพ่อเรื่องส่ำนี้เจ้าค่ะมีอ่าอยากถามอิหยังพ่อเรื่องอีกบ่ค่ะซอเบียร์พาโชคคองพารวย
บ่ค่ะก็สิรบกวนพ่อเรื่องส่ำนี้ล่ะเนาะ
อืมถามบ่เป็น
จ้ะ
จ้า
ซุมนั้น
ค่ะ เอารบกวนพ่อเรื่อง
เป็นอยู่
เนาะ รบกวนพ่อเรื่อง
รบกวนพ่อเรื่องส่ำนี้
จ้า
ส่ำนี้ค่ะ
ล่ะจ้า
จ้าสวัสดี
ขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีคร
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับ